กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อวง Max Percussion ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มระหว่างศิษย์ปัจจุบันโรงเรียนสตรีวิทยาสองร่วมกับศิษย์เก่าและบุคคลภายนอกรวมตัวไปหาตันภาสกรนทีหรือเสียตันอิชิตันเพื่อขอยืมเงินสามล้านหนึ่งแสนบาทไปแข่งขันในรายการ ซี จี เอ็น Championship ประเทศเนเธอร์แลนด์ในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมเพราะพฤติกรรมที่กดดันให้เสียตันต้องให้ยืมเงินแบบไม่มีทางเลือก นายพัชรพงษ์ตรีเทพาผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยาสองได้ออกมาชี้แจงว่าทางโรงเรียนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำของวง Max Percussion แต่อย่างใด
มันก็เป็นเป็นบทเรียนถามว่าผมภูมิใจไหมที่ได้เงินมาสามล้านหนึ่งล้านสองมันก็เป็นวัฒนธรรมที่ไม่งามหรอก แต่เด็กก็อย่างว่าเด็กคือเขามีความมุ่งมั่น มันบริสุทธิ์อ่ะมันบริสุทธิ์ถามว่าเงินสามล้านหนึ่งเอาเข้าไปแล้วได้เพิ่มขึ้นมาจะให้ยืมจะให้คืนได้ไหมเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของผมอ่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนที่จะชี้แจงผู้บัญชาแล้วก็ขอตามระบบเพื่อชดใช้ครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นนอกเหนือจะสะท้อนถึงความหละหลวมในการเตรียมความพร้อมหางบประมาณของวง Max Percussion เพื่อไปแข่งขันรายการระดับโลกเหมือนโรงเรียนอื่นๆยังสะท้อนถึงการทำงานของทางราชการที่มีขั้นตอนการดำเนินงานที่ค่อนข้างจะล่าช้าเพราะนอกเหนือจากวงดนตรีจากโรงเรียนสตรีวิทยาสองแล้วยังมีอีกหลายโรงเรียนที่ต้องประสบกับปัญหาเดียวกันนี้ ด้านนายสุชาติชัยสารรองผู้อำนวยการสำนักพัฒนากิจการนักเรียนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสปท.ได้ชี้แจงเรื่องดังกล่าวโดยได้ระบุว่ามีการออกหลักเกณฑ์ในการสนับสนุนโรงเรียนในสังกัดในการเข้าร่วมประกวดวงโยธวาทิตระดับนานาชาติและการเข้าแข่งขันดนตรีโลกเอาไว้แต่กรณีของวงสตรีวิทยาสองนั้นกำหนดการแข่งขันมีขึ้นก่อนที่จะได้รับงบประมาณจึงต้องพิจารณาช่วยเป็นรายกรณีไป
สร้างชื่อเสียงให้สพฐเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย ท่านเลขาธิการอภิชาติจิรวุฒิท่านมารับงานท่านก็บอก ในเมื่อโรงเรียนเขาต้องเดินทางไปทำไมเราไม่ตั้งงบประมาณให้เขา ก็เลยเกิดการจัดทำกรอบ งบประมาณ กรอบในการจัดส่งทีมวงโยธวาทิตไปแข่งต่างประเทศเพราะฉะนั้นงบประมาณก็จะตั้งในปีห้าแปดที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นปีห้าเจ็ด ปีห้าเจ็ดซึ่งจะสิ้นสุดวันที่สามสิบกันยา แต่เมื่อเมื่อถึงเวลาหนึ่ง ที่ที่รัฐบาลมองเห็นชื่อเสียงของเด็กๆพวกนี้ที่ไปช่วยกันทำมา ก็น่าเห็นใจครับ นะฮะเหนื่อยซ้อม ซ้อมกันเป็นเป็นปีๆ
ล่าสุดแม้โรงเรียนสตรีวิทยาสองจะสามารถคว้าแชมป์โลกในเวที ซี จี เอ็น มาได้แต่ก็ถูกพลังจากโซเชียลมีเดียขุดคุยว่าเป็นการลงแข่งขันเพียงแค่วงเดียวแม้ทางผู้ควบคุมวงจะชี้แจงว่าไม่มีคู่แข่งในระดับเดียวกันก็ตาม อย่างไรก็ตามทีมข่าวนิวทีวีได้เบาะแสชิ้นสำคัญคือคลิปเสียงบทสนทนาที่อ้างว่าเป็นเหตุการณ์ก่อนที่วง Max Percussion จะตัดสินใจไปขอยืมเงินจากเสี่ยตันอิชิตันมาเผยแพร่
พอมันพอมันเป็นเรื่องแล้วอย่างนี้เนี่ย ทีนี้ถามว่าท่านจะเซ็นไหมแต่ผมมีความมั่นใจว่า อาจเขาอาจจะเฉย นะอาจจะเฉยแต่ถามว่าผมมีวิธีการเล่นงานยังไง ไปเอาเงินเอกชนไปเรามีนี้ตัวสำรองอยู่แล้วเข้าใจไหมทีนี้เวลากลับมาได้ถ้วยปั๊บเนี่ย หมาพวกนี้มันจะเข้าหน้าสลอนเลยเหรอทีนี้ครูน่ะตื้อมาแล้วครูน่ะนะ
ได้ครับ
ครูตื้อมาหลายวันแล้วครูน่ะครูตื้อมาหลายวันแล้วครูน่ะ
คือถ้าจะเหลือเวลาแค่นี้ให้พวกผมอะไรอย่างเงี้ยครับนอกถ้าเราไม่แบบว่าถึงขั้นแบบ public shock แบบปิดถนนหรือว่าแบบไปอยู่หน้าอิชิตันเอ้ยไม่ใช่ปิดถนนไปอยู่หน้าอิชิตันนะครับแล้วก็
เออ
เขาจะมีธุรกิจเขาแหล่งใหญ่ตรงทองหล่อครับ
ทองหล่อตรงข้ามผับ
เราก็ไปนั่งคุกเข่าเลยสักสามชั่วโมงผมว่ายังไงเรื่องนี้ต้องถึงตัน
เออ
คุณตันแล้วก็ขอยืมเงินสามล้านหนึ่งกลับมาคืนกี่บาทว่าไป
เอาหลักฐานให้เขา นี่เอาตัวที่จะจะ
อ่าอ่า
ช่วยหน่อยขอยืมหน่อยเดี๋ยว
ลืมตัวที่จะให้หายนะ
ก็คือต้องคืนนี้ใช่ไหม
มาคืน
ต้องเดี๋ยวนี้แหละครับ
ไม่ต้อง
ไม่ใช่แล้วเสร็จแล้วรูปถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ยที่ครูแนบไปเนี่ยเธอต้องมีให้เขาดูด้วยนะเนี่ย
เราเอาไวนิลตรงสปอร์ตคอมเพล็กซ์
ไปเนี่ยเนี่ย นี่ไม่ใช่นี่รูปรูปนี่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 เห็นไหมเนี่ย
ไปยืนถือ อันนี้เอาไปใช่ครับ
เนี่ยเอาให้เขาดูว่าจะต้องตะแบงอย่างนี้เนี่ยอืม
แล้วก็ ดึงไวนิลสปอร์ตคอมเพล็กซ์ไปครับยืนกลางแค่นั้นเลยจบแล้วผมโทรเรียกหนังสือพิมพ์มา
เอาทำอะไรก็ทำ
อ้าว ทำเลย
ทำแล้วครับต้องทำ
โดยขณะนี้เสี่ยตันได้รับทราบข้อเท็จจริงจากคลิปเสียงดังกล่าวและกำลังอยู่ระหว่างการปรึกษาทนายความเพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนอกจากนั้นหน่วยงานปราบปรามทุจริตในภาครัฐยังเตรียมรับกรณีดังกล่าวไปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกด้วย บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์วงโยธวาทิตที่นำชื่อโรงเรียนสตรีวิทยาสองไปของงบประมาณเพื่อนำนักเรียนไปแข่งขันต่างประเทศจะพบว่ามีความสลับซับซ้อนไม่ต่างจากภาพยนตร์มหากาพย์เพราะมีทั้งเรื่องเศร้าเคล้าน้ำตาหักเหลี่ยมหักมุมตลอดจนการวางแผนการอันลึกล้ำแต่ยังมีอีกหนึ่งบริบทที่สำคัญคือตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่กำหนดว่านอกจากผู้เรียนจะต้องเรียนรู้กลุ่มสาระพื้นฐานการคิดแล้วยังต้องเรียนรู้กลุ่มสาระศิลปะได้แก่ทัศนศิลป์ดนตรีนาฏศิลป์เพื่อเสริมสร้างพื้นฐานความเป็นมนุษย์และสร้างศักยภาพในการคิดทำงานอย่างสร้างสรรค์ และที่สำคัญคือประเทศ Thai อยู่ในภาคีอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กกำหนดให้รัฐต้องส่งเสริมให้เด็กได้รับการพัฒนาดังนั้นภาครัฐจึงจำเป็นต้องส่งเสริมทุกโรงเรียนที่ต้องเข้าร่วมการแข่งขันในเวทีโลกอย่างเท่าเทียมเพราะมีโรงเรียนในต่างจังหวัดอีกหลายแห่งที่มีความสามารถแต่ไม่เคยได้รับการสนับสนุนที่เพียงพอ กรณีของโรงเรียนสตรีวิทยาสองจึงสมควรเป็นบทเรียนสำคัญให้ทุกฝ่ายได้เรียนรู้จากความผิดพลาดร่วมกัน ทีมข่าวอาชญากรรมนิวทีวีรายงาน